สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดไลค์ใน IG กันนะคะ มาทำยังไงมาดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ เปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า KMM-TH ค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกได้เลยนะคะ ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วค่ะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมติดข้างล่างตรงนี้2ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้ค่ะ หรือจะสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เนื่องจากเรานะคะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับหน้าตาที่เว็บไซต์ที่เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะมาที่ Instagram ค่ะ มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้ก็จะเลือกเป็นถูกใจนะคะ ค่ะบริการด้านล่างตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกบริการอะไรเลยก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือจะเลือกตามเราก็ได้นะคะ ค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะกลับไปที่ IG ของเราค่ะ แล้วก็ไปที่โพสต์ที่เราต้องการที่จะเพิ่มนะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้เลย แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการที่จะเพิ่มค่ะ วันนี้ก็ได้ใส่ 100 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ เราก็จะมาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะ ก็เป็นชิลเพย์ค่ะ เติมขั้นต่ำ 20 บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งค่ะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไป รับโบนัส 5% ด้วยนะคะ แล้วก็จะมาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่าย จะจ่ายผ่าน TrueMoney จ่ายผ่านธนาคารอะไรก็เลือกได้เลยนะคะ มีบุญเติมด้วยนะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ อันที่2ค่ะ ก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารค่ะ เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม 2% ด้วยนะคะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการที่จะเติมด้านล่างตรงนี้ แล้วกดเติมเงินตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะสามารถสแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะอันที่3ค่ะก็เป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ เราก็สามารถคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในธนาคารของเราได้เลยค่ะ รับโบนัสเพิ่มเติม 5% ค่ะ เมื่อเติมขั้นต่ำ 1,000 บาทขึ้นไปด้วยค่ะ นำสลิปนะคะ มาใส่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดยืนยันตรงนี้ได้เลยค่ะ อันต่อมาค่ะก็เป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปานะคะ เมื่อเติมขั้นต่ำ 1,000 บาทค่ะ รับโบนัสทันที 5% ค่ะ แล้วก็นำลิงก์นะคะ จากแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ มาใส่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดยืนยันตรงนี้ได้เลยนะคะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการตามได้เลยนะคะ ค่ะ เราจะพาไปดูเมนูกัน ขออภัยค่ะ แล้วก็จะพามาดูเมนูต่อมาค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมสั่งซื้อค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปทั้งหมดนะคะ ทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะบอกนะคะ ตอนมาเมื่อกี้นะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ของเราที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ 2 ช่องทางนี้เลยค่ะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่ 2 ค่ะก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า @kmm kmm-th ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ สามารถใส่เรื่องราวใส่ข้อความแล้วก็กดส่งตัวตรงนี้ได้เลยค่ะ เมนูต่อมาค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก 5%ด้วยนะคะ ค่ะและในตอนนี้นะคะ ทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วค่ะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play นะคะ หรือ App Store ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า kmm-th.com ก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปที่ IG ของเรานะคะ ตอนนี้ยอดไลค์อยู่ที่ 27 นะคะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนเนาะ ค่ะ ตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นเป็น 127 แล้วนะคะ ค่ะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับใครค่ะที่สนใจเราก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ